Toyota Revo นะครับ ติดชุดตะขอลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับลากเทรลเลอร์ลากได้นะครับใช้ลากรถบ้านได้ใช้กับลากจักรยานได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวหัวบอลนะครับเป็นหัวบอลห้าสิบมิลนะครับมาตรฐานนะครับอันนี้นะครับหัวบอลห้าสิบมิลนะครับมาตรฐาน ตัว ball mount นะครับตัวนี้นะครับสามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับตัวนี้พอถอดออกมานะครับจะเหลือแค่ตรงนี้นะครับจะได้ไม่ยื่นออกนอกตัวรถนะครับ อ่ามีชุดปลั๊กไฟนะครับเป็นชุดปลั๊กไฟเจ็ด pin นะครับติดตามสัญญาณไฟรถนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟผ่าหมากติดหมดนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ชุดยึดจัสซีนะครับ ซ่อนอยู่ข้างใต้นะครับมองไม่เห็นนะครับแข็งแรงนะครับไม่มีการเจาะตัวรถนะครับถอดเข้าถอดออกได้ตลอดนะครับ มีตามเกลียวด้านล่างนะครับกันบอลเมาส์หมุนนะครับ กันคอนนะครับได้ทั้งหมดนะครับ มีชุดสปริงกันคายนะครับกันหัวบอลหมุนนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Toyota Hilux Revo นะครับติดชุดตะขอลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ โอเค เรียบร้อยขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ